กุดแห่มีเฮแน่งวดที่7ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 เชื่อว่าหลายๆ คนคงกำลังมองหาเลขสวยๆ กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้เราจึงได้รวบรวมข้อมูลมาฝากกัน หลังมีผู้ใช้ Facebook ชื่อนะครับไม่มงจะมงมากนะครับ ได้โพสต์โชคนะครับ วัดกุดแห่ออกมาแล้วนะครับแอดจะสรุปให้ดูนะครับ โชคที่ท่านผู้โพสต์ Facebook ท่านนี้นะครับ ได้โพสต์ลงข้อความนะครับ ก็จะมี 754 52 แล้วก็ 00 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่านะครับวันนี้คนมาที่วัดกุดแห่นับแสนเลยนะครับ ดูประชาชนนะครับส่วนมากมากันนะครับ และได้โชคได้ลาภกลับบ้านกันนะครับ ไปลุ้นในวันที่ 1 มีนาคม 2564 กันต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ